สวัสดีครับ Joae Channel สูตรหวยคำนวณ มาแล้วครับ วันนี้จะมานำเสนอสูตรเด่นบนเดินยาวยาวครับ เดินยาวเดินมาข้ามปี สถิติไม่ต้องพูดถึงครับ ยาวมากๆสี่ตัวอย่างน้อยมาหนึ่งตัว บางครั้งก็มาสามตัว บางครั้งก็มาสองตัว แล้วแต่ความขยันของเขานะครับ แต่ไม่มีหลุดครับสูตรนี้ครับ สูตรเด่นบน สูตรเด่นบนมาไล่ทุกหลักครับ ดูไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สถิตินี่ยาวมากครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ สูตรมาดูสูตรครับง่ายๆครับ นำหลักสิบบน ที่ออกก่อนหน้าครับ มาลดหนึ่งแต้ม แล้วก็เดินไป สี่ครั้งครับ อย่างเช่นหลักสิบคือเลขเก้าก็ลดไปหนึ่งก็ได้แปด แปดแล้วก็เดินหน้าไปแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นี้ ผลที่ออกก็หนึ่ง เก้า หกครับ งวดนี้ก็เข้าสองตัว งวดนี้หนึ่ง เก้า หกก็ตัวเดิมครับ ก็แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ผลออกก็ห้า หนึ่ง เก้า อย่างนี้นะครับ ก็ไปย้อนดูเอาเอาได้ครับ สถิติยังไม่หลุดเลยครับ เดินยาว ยาวมากๆครับ เดินยาวมากๆ สูตรนี้ใช้ได้ครับ สูตรนี้ ไม่มีหลุดครับ สถิตินี้เดินยาวเดินดีทีเดียวครับ มาดูงวดที่ผ่านมาครับ งวดที่ผ่านมา แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ผลออกสอง ศูนย์ สอง ล่างหก หก ก็เข้าไปที่ศูนย์กับสองนะครับ เข้าสองตัวงวดนี้ งวดต่อไปวันที่สิบหกตุลา ศูนย์ลบหนึ่ง ศูนย์นี่ก็ติก็เท่ากับสิบนะครับ ลบหนึ่งก็ได้เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เลขเด่นบนครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง อย่างน้อยมาหนึ่งตัวแน่นอนครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ ตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ